จังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่ง
แข็งแรงเก่งมากเลยเนี่ยช่วยครอบครัว
จัดโครงการเยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดและปัจจัยเสี่ยงส่งเสริมกีฬามวยไทยมวยลพบุรี
ทุกคนก็ช่วยได้นะครับ นอกจากที่จะ สนุกแต่เราก็
ที่สำนักงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านพระที่นั่งเย็นหมู่ที่
เต็มที่แล้วเราก็อยากอยาก ให้เด็ก
แปด ตำบลทะเลชุบศร
เพื่อให้เราเนี่ย
อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
เราก็
เยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดและปัจจัยเสี่ยงส่งเสริมกีฬามวยไทยมวยลพบุรี
เพราะว่านั่นแหละมีสูอะไรเนี่ยนะครับ
โดยมีนายทิพเมธสังขวรรณะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่ง
ว่า ยาเสพติด
พร้อมด้วยนางบันทิตาหมื่นเจริญพัฒนาการจังหวัดลพบุรี
เราเนี่ย ยาเสพติด ไวๆไม่ไม่ดี
นายอภิชาติโล่สุวรรณประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดลพบุรี
ผมผมคือบางคนอะไร เรื่องที่
นายชัยยะมงคลเหรียญประยูรครูยะสอสุนีมวยไทย
ในเรื่องกีฬา
และเยาวชนในพื้นที่จำนวน
สาม
สามสิบ คนเข้าร่วมกิจกรรม
การเดินสาม
ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่มีความรุนแรง
มวยไทยจะเป็นวิชาในรั้วโบราณนะครับเป็นวิชาศาสตร์ชั้นสูง
กระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สี่ มาตรการหลักประกอบด้วย หนึ่ง การป้องกัน สอง การป้องปรามสาม
มอญยาหลัก
การปราบปราม และสี่
เป็นลูกถีบ
การบำบัดฟื้นฟู
สกัดการ
ซึ่งมาตรการดังกล่าวมีความสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการโครงการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน
บุก ของคู่ต่อต่อ
ชัยชนะยาเสพติดที่ยั่งยืนสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
จระเข้ฟาด สังเกตดูนะครับ ครูมวยเราจะยืนถอยหมัดขึ้นซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของมวยลพบุรีนะครับ
ของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
การกลัวไปอย่าหวัง
บ้านพระที่นั่งเย็นหมู่ที่ แปด ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาแพร่ระบาดยาเสพติด มีผู้เสพผู้ค้าและสถานบันเทิงเช่นโรงแรม ซึ่งอาจเป็นแหล่งมั่วสุมการแพร่ระบาดของยาเสพติด เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนเป็นพื้นที่ปลอดภัย ส่งเสริมศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทย ฝึกการมีวินัยและคุณธรรม ในโอกาสนี้นายทิพเมธสังขวรรณะ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่งได้ร่วมกิจกรรมให้กำลังใจแก่เยาวชนผู้เข้าร่วมโครงการ
วันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านรอง
พร้อมกล่าวถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ดีนะ แข็งแรงเก่งมากเลย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับชุมชนอีกด้วย
เนี่ยช่วยครอบครัวตัวเอง แต่ทุกคนก็ช่วยได้
นำเสนอข่าวโดยรายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการสวัสดีครับ
นอกจากที่จะ อยากสนุกเราก็เต็มที่แล้วเรา อยาก